ก็ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีกับ เด็กๆทีมเราด้วยนะครับเขาก็พยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะแล้วก็พยายามทำให้เกมเป็นเกมของเราอย่างดีที่สุดแต่ก็ ยังพบข้อผิดพลาดที่ ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวคงไปปรับปรุงแก้ไขกัน ในขณะเดียวกันผมก็ต้องชื่นชมทีมฟิลิปปินส์นะครับทีมฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นทีมที่ไม่ได้เล่นด้วยง่ายนะเราต้องเล่นด้วยความยากลำบากนะในทุกๆรายละเอียดก็ทีมฟิลิปปินส์เป็นทีมที่พัฒนามารวดเร็วมากในช่วงนี้ก็ชื่นชม ทั้งโค้ชสตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาทุกคนนะครับพยายามที่จะสู้กับเราอย่างเต็มที่โดยเฉพาะเซต2เนี่ยสู้ได้สนุกมากนะครับแต่ก็ ต้องชื่นชมนักกีฬาเราด้วยนะครับที่ทุกคนเนี่ยลงไปแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดนะครับ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับแล้วก็เราต้องการที่จะเห็นนักกีฬาของเราเนี่ยได้ เหมือนกับว่าได้ปลดปล่อยความตึงเครียดเมื่อวานนี้ก็มีหลายคนยังตึงเครียดแต่วันนี้ดีขึ้นนะครับก็ได้สอนแล้วก็ได้ปรับสภาพจิตใจแล้วก็ concentrate นะเมื่อวานนี้มันเรื่องของจิตใจซะเป็นส่วนใหญ่วันนี้ก็สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้แล้วก็ concentrate กับ skill ทุกอย่างที่ตัวเองจะต้องเล่นได้มันก็ออกมาดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะเห็นทุกคนมีนะครับ คิดว่าในเกมวันนี้จะมีคุณค่ากับพวกเรามากที่จะต้องเตรียมตัวที่จะเล่นในอีก2แมตช์นะครับในอีก2แมตช์เนี่ยเราคงจะต้องเตรียมเกมแล้วก็วางแผนกันอย่างดีนะครับผมก็วันนี้ต้องขอบคุณทีมสตาฟโค้ชนะครับได้พยายามที่จะ brief แล้วก็ประชุม มาทำ game plan มาค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็นักกีฬาก็เข้าใจว่าเขาจะเล่นยังไงนะครับ ก็รูปแบบก็เป็นไปตามเกมนะครับเราก็หวังว่าในช่วง 3-4 วันที่เหลือเนี่ยครับก็เขาจะต้อง มีคุณภาพทั้ง3ด้านที่ดีก็คือคุณภาพในการนอนนะครับต้องนอนให้หลับพักผ่อนให้สนิทให้ดีนะครับแล้วก็คุณภาพในเรื่องของการรับประทานอาหารเขาควรจะต้องรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เพื่อที่จะเตรียมแข่งขันแล้วก็คุณภาพในการพักผ่อนเขาต้องเลือกพักผ่อน ในกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดประโยชน์กับตัวเขาเองเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องทำเพื่อทีมนะครับทีมเพื่อทำเพื่อเป้าหมายของเราเราก็เหลือ แมตช์การแข่งขันอีก2แมตช์แล้วก็ในช่วงวันที่12กับวันที่13เนี่ยเราก็จะทำ Recovery แล้วก็เตรียมตัวฝึกซ้อมในช่วงบ่ายกันทั้ง2วัน10 12 13นะครับแล้วก็ปรับเตรียมแผนที่จะเล่นกับ อินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามต่อไปนะครับ ครับ